จากกรณีนายไพศาลเรืองฤทธิ์ทนายความชื่อดังพาตัวแทนผู้เสียหายกว่า สามสิบ คน เดินทางไปที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อให้ดำเนินคดีกับนัตตี้ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ซึ่งเป็นอดีตนักร้องได้เดบิวต์ที่เกาหลี หลังถูกหลอกลงทุนเทรดหุ้น รวมมูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท ซึ่งตอนนี้นัตตี้ได้หายตัวไป คาดว่าหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ล่าสุดด้านนัตตี้ นันทนัทยูทูบเบอร์ชื่อดังที่ทำรายการร่วมกับเพื่อนอีกสองคน อย่างก้อยอรัชพรและดรีมอภิชยา เป็นที่รู้จักกันในชื่อก้อยนัตตี้ดรีม ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงหลังถูกเข้าใจผิด เนื่องจากมีชื่อเล่นเหมือนกับนัตตี้อีกคนที่ตกเป็นผู้ต้องหา โดยนัตตี้ นันทนัทโพสต์ภาพพร้อมข้อความผ่าน Instagram Story ระบุว่า คนละนัตตี้นะคะทุกคน ดิฉันยังอยู่ไทยไม่เคยเทรดหุ้นค่ะล่าสุดตำรวจได้ขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับนัตตี้ หรือนางสาวสุชาตาคงสุภจักรอายุ ยี่สิบเก้า ปี และออกหมายจับนางสาวนิชาพัฒน์รัตนานุกรม อายุ สามสิบสาม ปี ในฐานความผิดร่วมกันฉ้อโกงประชาชน นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ บิดเบือน หรือปลอม โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายต่อผู้อื่น หรือประชาชน โฆษณาหรือประกาศให้ปรากฏต่อประชาชนในการกู้ยืมเงิน ว่าจะจ่าย หรืออาจจะจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนให้ ในอัตราที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงสุด ที่สถาบันการเงินจะจ่ายได้ โดยรู้อยู่แล้วว่าจะนำเงินจากผู้ให้กู้ยืมเงินรายนั้น มาจ่ายหมุนเวียนให้แก่ผู้ให้กู้ยืมเงิน หรือควรรู้อยู่แล้วว่าไม่สามารถประกอบกิจการใดๆ ที่จะให้ผลประโยชน์ตอบแทนเพียงพอที่จะนำมาจ่าย และเป็นเหตุให้ได้กู้ยืมเงินไป ทั้งนี้สืบเนื่องจากผู้ต้องหามักจะโพสต์กิจกรรมหรือความร่ำรวย โดยการซื้อสินทรัพย์ บ้าน ที่ดิน โรงงานและรถยนต์หรู ซึ่งอ้างว่าได้ทรัพย์สินมาจากการเทรดหุ้น Forex ผ่านโบรกเกอร์ ไอ คิว Option และแคปหน้าจอกราฟการเทรดที่ได้กำไร มาโพสต์โชว์ให้ผู้ติดตามหรือแฟนคลับได้ดู อีกทั้งยังเชิญชวนให้คนสมัครเรียน โดยอ้างว่ารู้เทคนิคการเทรดให้ได้กำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือร่วมลงทุนในสัญญาฝากทรัพย์กับบริษัทสุชาตาจำกัด โดยรับประกันว่าจะได้รับกำไรอย่างแน่นอน ในลักษณะขั้นบันได ซึ่งคิดคำนวณจากเงินที่ร่วมลงทุน อีกทั้งกำหนดวงรอบการจ่ายเงินปันผลเป็นประจำทุกเดือน ซึ่งในช่วงแรกของการลงทุน ผู้ร่วมลงทุนจะได้รับเงินปันผลตามสัญญา แต่หลังจากนั้นจะเริ่มเกิดปัญหา ซึ่งผู้ต้องหามักอ้างว่าเกิดจากระบบการเทรดของโบรกเกอร์ ไอ คิว Option จนกระทั่งมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กับตำรวจ และนำมาสู่การออกหมายจับในครั้งนี้ ขณะที่หน่วยป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ มีการโพสต์เผยค่าหัวนัตตี้ล่าสุด ที่ขณะนี้พุ่งสูงขึ้นไปถึง ห้า ล้านบาท โดยคาดว่าตอนนี้นัตตี้หลบหนีอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน เพราะถูกระงับพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว